เซนน่ะอยากมาทำเนอะว่าดีมอะจะรู้ใจหรือว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับเซนอะมากน้อยแค่ไหนนะ
จะไปตรัสรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ได้ยังไงอ่ะ
รู้เครียดอะคนดูเครียด
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเซนอีกแล้วนะคะแล้ววันนี้เราพาเพื่อนสาวมาก็คือ ชื่ออะไรล่ะ
ผมนิติพันธ์ครับ
วันนี้นะคะก็คือจะเป็นคลิปที่แบบว่า
เซนน่ะอยากมาทำเนอะว่าดีมอะจะรู้ใจหรือว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับเซนอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ
พร้อมไหม
มาดิ
อันนี้คือสน
สนอะไร อะไร
มีทั้งหมดอะสิบคำถามใช่ไหมคะถ้าดีมอะตอบคำถามไหนผิดอะก็คือจะโดนหมอนฟาดเนอะเดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อน
ใครเล่นด้วยใครเป็นคนบอกให้ฟาด
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าดีมอะจะตอบคำถามได้หมดกี่ข้อนะคะทุกคนพร้อมหนึ่งสองเริ่มเราเจอกันครั้งแรกที่ไหน
Terminal Twenty One
เรากินข้าวมื้อแรกกันที่ร้านอาหารอะไร
เปเปอร์ลัน รอดตาย
คำถามที่สามของชิ้นแรกที่เขาให้เป็นอะไร
การ์ด
ผิด ต่อมาข้อที่สี่วันที่เราคบกันเป็นวันเดือนปีปีอนุโลมให้เป็นพศหรือคศได้
เหมือนจะใจดีนะ อ๋อวันที่หนึ่งมกราคม
ปี
พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หก
นี่
สิบสอง
อะไร
ห้าหก
คำถามที่ห้าแล้วนะครึ่งทางแล้วบ้านเก่าเขาอยู่ที่ไหน
พระรามสาม
เอาแบบ ที่แบบเป็นถนนอะไรอย่างเงี้ยที่ใกล้กว่านั้นได้ปะ
คลองเตย นะฮะ
ซอยอะไร
ราชพฤกษ์
ผิดต่อมาคำถามที่หก แบรนด์เสื้อผ้าที่เขาชอบใส่มากที่สุด
H H and M
ต่อมา คำถามข้อที่เจ็ดอันนี้คือเป็นการคำถามที่แบบว่าเดาใจว่าจะรู้กันไหม ถ้าเขามีเวทมนต์เสกได้หนึ่งอย่างให้ทายว่าเขาจะเสกอะไร
เสกให้เธอเป็นไมบู
คิดได้ไงเนี่ยไม่ใช่
เสกให้จิ้งจกหาหายไปจากโลกนี้
ไม่ใช่ ข้อที่แปดอาชีพจริงๆที่เขาอยากทำคือเขาอยากเป็นอะไร
คุณหมอ
คำถามข้อที่เก้าแล้วนะ อะไรที่เขา
กูรู้ถูกทุกข้อเลยตั้งแต่ตอบมา
ไม่ถูก อะไรที่เขาไม่ชอบที่สุดในชีวิต
ผัก
ง่ายนะคำถามเอาจริงคำถามข้อสุดท้ายแล้วนะทุกคนก็คือ เขาเกิดที่โรงพยาบาลอะไร
โรงพยาบาล จะเป็นตรัสรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ได้ยังไงอ่ะ
รู้
อืม
โรงพยาบาล กล้วยน้ำไทย
เฮ้ย โอเคก็คือเป็นการมาเล่นสนุกสนุกแล้วกันผู้คนขำไหมเซนว่าคลิปนี้บันเทิงอยู่นะ
เครียดอะคนดูเครียด
ว่าได้อะไรก็คือไม่ได้อะไรทั้งนั้นทุกคนคือทำเพราะว่าอยากทำเฉยๆนะคะไม่อยากรู้ว่าแบบดรีมจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเซนมากน้อยแค่ไหนนะคะนี่ก็มาทำให้ทุกคนดูนะคะยังไงเซนก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์
กดแชร์
กด
Subscribe
ให้เซนด้วยนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย